ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ศูนย์คุณธรรมนำคณะสื่อมวลชนไทยไปศึกษาดูงานที่สถานีโทรทัศน์ต้าอ้าย สถานีโทรทัศน์ซึ่งมีอิทธิพลต่อชีวิตชาวไต้หวันมากที่สุด ต้าอ้ายหมายถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ เป็นหนึ่งในภารกิจด้านมนุษยธรรมของมูลนิธิพุทธฉือจี้ในการใช้สื่อโทรทัศน์เพื่อปลูกฝังความรักความเมตตาและสำนึกมนุษยธรรมลงในใจผู้คน
Our goal is try to inspire people to promote uh, human kindness and purify the mankind heart, something like that. Yeah.
จากจุดเริ่มแพร่ภาพเพียงวันละชั่วโมงเมื่อ สิบสาม ปีก่อน วันนี้สถานีต้าอ้ายออกอากาศตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งช่องภาษาจีนและภาษาอังกฤษครอบคลุมไปทั่วโลก ทุกวันข่าวจากทุกมุมโลกจะถูกส่งมาที่นี่ ทีมบรรณาธิการจะคัดเลือกนำเสนอในแง่มุมที่พิเศษแตกต่าง จุดยืนของต้าอ้าย คือสื่อสารความจริงเชิงบวก และทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างมวลมนุษย์จึงให้ความสำคัญกับกิจกรรมด้านมนุษยธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการอาสาลงไปเยียวยาช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยในพื้นที่ต่างๆ
We have lots of mentors. For example, those volunteers. They take their own cameras and they use their own editing equipments and give us lots of touching stories, and they don't get paid. I guess that's one of the very special part of uh, 慈济大爱电视。
นอกเหนือจากอาสาสมัครกว่า สองพัน คนทั่วโลกแล้ว ที่พิเศษอีกอย่างก็คือ สถานีโทรทัศน์ต้าอ้ายไม่ต้องพึ่งโฆษณาเชิงพาณิชย์ เพราะเงินที่ใช้ในการดำเนินงานมาจากเงินบริจาคของผู้คนจำนวนมาก และอีกหนึ่งในสี่มาจากรายได้จากขยะที่อาสาสมัครทั่วเกาะไต้หวัน หกหมื่น คนช่วยกันแยกทุกวัน
So it belongs to all the public, this station. Actually, they are the boss <laughs> of the Dai T V, yeah.
เพราะชัดเจนในเจตนารมณ์ร่วมกันที่ต้องการสร้างสถานีโทรทัศน์สีขาว ทุกรายการที่มีจึงมุ่งสู่เป้าหมายเดียวกัน คือนำเสนอความจริง ความดี และความงาม นี่คือละครคุณธรรมที่สร้างขึ้นจากชีวิตจริงของอาสาสมัคร เพราะความจริงมีพลัง เมื่อนำเสนอแง่งามความดีที่กระทบใจ ชวนคิดชวนติดตาม จึงบันดาลใจผู้ชม กลายเป็นรายการที่ได้รับความนิยมสูงสุด ต้าอ้าย จึงเป็นประจักษ์พยานของความสำเร็จในการสร้างสถานีโทรทัศน์ที่ใช้พลังความดีเพื่อเปลี่ยนแปลงโลก โดยมีความรักยิ่งใหญ่นำทาง